สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเค้กกล้วยหอมนะคะ หรือ banana bread ก็ทำง่ายๆ เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก มีกล้วยหอม 4 ใบ หรือ 4 ลูก ใช้ว่า 4 ลูกดีกว่า จากนั้นก็มีน้ำตาล ใช้ประมาณ 1 ถ้วย ใช้น้ำตาลทรายขาวหรือทรายแดงก็ได้ แล้วก็มีไข่ 2 ลูก มี เนย หรือเรียกว่า butter นะคะ ประมาณครึ่ง cup ครึ่ง cup ก็เนี่ยแหละ แท่งเนี้ย ครึ่ง cup แล้วก็ กลิ่นวานิลา นิดนึง ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ 1 ช้อนชาก็พอ แล้วก็ แป้งอเนกประสงค์ หรือเขาเรียกว่า all purpose flour ก็จะใช้ประมาณสัก ถ้วยครึ่ง แต่ว่าวันนี้จะแบบนอกสูตรนิดนึง แอบแบบ healthy นิดๆ ก็จะแอบใส่ whole wheat flour ไปด้วยครึ่งถ้วย แล้วก็ใช้อันนี้ถ้วยหนึ่ง แล้วก็จะใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดานิดหน่อยประมาณ เอ๊ะจำไม่ได้ น่าจะประมาณสักช้อนหนึ่ง ช้อนชานะคะ จากนั้นเนี่ยก็ผสมตำๆคลุกๆให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากัน จากนั้นก็ แต่ว่าอันเนี้ยส่วนใหญ่เราจะชอบเอาไป ละลายในไมโครเวฟให้มันเป็น น้ำก่อน แล้วก็ค่อยเอามาคลุกมันจะง่ายกว่าเยอะเลยไม่งั้นมันเสียแรงเปลืองแรงเยอะ จากนั้นใช่ไหมคะ พอแบบว่ารวมทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกัน จากนั้นก็จะใช้อันเนี้ยสเปรย์ ฉีด บน แพนให้ทั่วๆ มันจะได้ไม่ติดก้นนะคะ แล้วก็เททุกอย่างเนี่ยใส่รวมกันไปเลย ก็เนี่ยแหละ ก็เริ่มตำๆใช่ไหมคะ ให้แบบกล้วยมันเละๆ ใส่น้ำตาล แล้วก็คลุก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 ตำจนมันเละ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 ไปเลย โอเค อันนี้ก็แบบว่าใส่กล้วยใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ไข่ไปแล้วตำจนมันเละๆเริ่มเละละ เดี๋ยวก็จะมาใส่แป้ง แล้วก็เนยคนให้เข้ากันอีกทีนึง แป้งนะคะ ก็ใส่เข้าไป โอเค อันนี้ก็ใส่แป้งแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดา อันนี้เบกกิ้งโซดากับแป้งอเนกประสงค์สีขาว แล้วก็อันนี้ใส่แป้งโฮลวีตไปนิดนึง แล้วก็ใส่ กลิ่นวานิลาไปนิดนึง แล้วต่อมาก็ อันนี้เป็นเนยนะคะ ก็เทใส่ไปเลย ก็คน คนไม่ใช่คน คนให้เข้ากัน นี่ก็เปิดไฟไว้เลยนะจ๊ะว่าจะ bake ที่ 350 องศาประมาณ 1 ชั่วโมง ก็กดไปเลยมันจะต้อง pre-bake ประมาณสักอุ่นเครื่องสัก 10 นาที โอเค อันนี้กระทะ pan ที่จะใส่เค้กกล้วยหอม เราก็ใช้สเปรย์ butter นี้ฉีดไปเรียบร้อยแล้วรอบๆ เพื่อที่แบบว่าพอมันสุกใช่ไหมคะ เราแงะออกมามันจะได้ไม่ติดกระทะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ อันพายอันคนอันนี้เลย ดีมาก มันจะแบบว่าช่วยให้เราแกะทุกซอกทุกมุม ใน อันนี้นะคะ แบบได้แบบแกะออกหมด แกะเนื้อของแป้ง เริ่มใส่เลยกันดีกว่า โอเค พอเราใส่ จากในกระมังมาใส่ในแพนเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแบบว่าชอบเป็นการส่วนตัวที่จะชอบใส่แคนเบอรี่ไว้ข้างบนนะคะ มันเป็นผลไม้แห้ง ออกจะรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึง แต่ว่าชอบใส่ข้างบน คือตามใจไม่ใส่ก็ได้ อะไรยังไงก็ได้ ตามใจเราแบบที่เราชอบนะคะ คราวนี้ก็จะมารอแค่เตาเฉยๆว่าเมื่อไหร่ที่มันแบบร้อนครบอุณหภูมิ แล้วเราก็จะเอามันใส่ข้างใน แล้วก็รอไปประมาณ 1 ชั่วโมง นะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมง ถ้าใครเตาแรงน้อย หมายถึงว่าไฟแรงมากหรือไฟแรงไฟอ่อนอะไรยังไงเนี่ยก็ จับเวลาดูแล้วแต่ ประมาณนี้ใกล้เคียงประมาณระหว่าง 50 นาทีถึง 1 ชั่วโมง จากนั้นถ้าเราคิดว่ามันใกล้จะสุกแล้วใช่ไหมคะ ก็ใช้ตะเกียบนั่นแหละ หรือไม้จิ้มฟันก็ได้จิ้มลงไปใน banana bread แล้วก็เอา stick ออกมาดูซิว่า มันมีอะไรติดที่ปลาย ตะเกียบหรือเปล่า ถ้ามันแห้งไม่มีอะไรติดออกมา ก็แสดงว่ามันสุกใช้ได้แล้วค่ะ โอเค อันนี้เตาพร้อมละ มาใส่เลย ทีนี้ก็รอไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ตั้งเวลาไว้เลย จับเวลาไว้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเอา ขนมออกจากเตาแล้วนะคะ ก็มาดูกันสิว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ก็ออกมาก็หน้าตาเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้มันจะแบบว่า ค่อนข้างสีเข้มดำข้างบนเป็นนิดหน่อย ไม่ใช่ไม่ว่ามันจะไหม้นะคะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราใส่ whole wheat flour มันก็เลย เข้มไปนิดนึง แต่ปกติสีของแป้งโฮลวีตเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแป้งอเนกประสงค์ธรรมดาเนี่ยมันแป้งสาลีธรรมดามันก็ จะแบบว่าสีน้ำตาลอ่อนๆกว่านี้ ลองจิ้มดูนะคะว่ามันสุกหรือเปล่า อันนี้คือแบบว่าสุกแล้วใช้ได้เพราะว่าไม่มีอะไรติดออกมา ไอ้ที่ชิ้นที่แบบอยู่ตรงนี้คือมันสุกแล้ว ถ้าเกิดว่ามันยังไม่สุกเนี่ยมันจะแบบติดมาเต็มไม้ไปเลยนะคะ อันนี้ก็ขอ ให้ลองทำดูนะคะ เพราะมันก็ง่าย ถ้าจำสูตรไม่ได้ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ khunmom.com สวัสดีค่ะ